จินตนาผ้าใบนครสวรรค์ ศูนย์บริการจำหน่ายและซ่อมผ้าใบครบวงจรที่ดีที่สุด และใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ พร้อมอุปกรณ์มาตรฐานอะไหล่นำเข้า พร้อมติดตั้งและรับประกัน สามารถรอรับได้เลยภายใน หนึ่ง วัน มีประสบการณ์การให้บริการมากกว่า สามสิบ ปี ค่ะปุ้ยนะคะ จินตนาผ้าใบค่ะ เราเป็นศูนย์บริการผ้าใบที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ แล้วก็เป็นศูนย์บริการผ้าใบครบวงจร เรามีผลิตตั้งแต่ผ้าใบคลุมรถ ผ้าใบการเกษตร ผ้าใบปูบ่อ เต็นท์พิธี จินตนาผ้าใบเนี่ยเริ่มจากเป็นกิจการของครอบครัวค่ะ เราซื้อมาขายไป จนเรามีปริมาณลูกค้าที่เยอะขึ้น ขั้นแรกเลยคือเรามีสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็สามารถผลิตจัดส่งได้รวดเร็วการ service เราสามารถรอรับกลับได้เลย โดยที่ลูกค้าไม่มีตกค้างเลย สินค้าของเรามีสต็อกนับพันผืนนะคะ <laughs> นับพันผืน เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่มาเนี่ยจะได้รับสินค้ากลับไปเลย ในการผลิตใหม่เนี่ยถ้าสมมติว่าไม่มีในสต็อกเลย แล้วเป็นเคสเร่งด่วนจริงๆเนี่ยเราสามารถผลิตให้ในวันต่อวันได้ อย่างกรณีเข้ามา service ซ่อมเล็กๆน้อยๆนี่รอรับกลับได้เลยแน่นอนค่ะถึงแม้ว่าเป็นมากก็รอรับกลับได้เลย เพราะเราสามารถ service ได้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สี่สิบ คันสำหรับงาน service นะคะ เรามีความเชื่อมั่น อันดับแรกเลยที่เราโตมาได้เนี่ยเราเกิดจากความเชื่อมั่นของเรา คือเรามั่นใจว่าเราทำได้ เราก็จะทำได้ค่ะ เบอร์ติดต่อของเรานะคะ ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ สี่ หก หก เก้า เก้า ตามช่องทางนี้เลยค่ะ